สวัสดีครับ ช่อง lsm99 Sport วิเคราะห์วิจารณ์ให้ทัศนะฟุตบอลรายการสำคัญทั่วทั้งโลกนะครับ วันนี้ก็วันที่ 27 พฤศจิกายน 2564 เราจะไปที่ฟุตบอลพรีเมียร์ลีกครับคู่ระหว่างปืนใหญ่อาร์เซนอลเจอนิวคาสเซิลนะครับคู่นี้แข่ง 1 ทุ่มครึ่งนะครับ ก็ผลงานเจอกันมา 56 เกมตั้งแต่ปี 1993 อ่ะมีเสมอ 10 เกมนะปืนใหญ่ค่อนข้างเหนือกว่าเยอะนะชนะ 36 แล้วเป็นนิวคาสเซิลชนะ 10 เกมเท่านั้นครับผลงานช่วงหลังนิวคาสเซิลเนี่ย 6 เกมหลังไม่ชนะใครเลยนะมีเสมอ 3 แล้วก็แพ้ถึง 3 ครับส่วนอาร์เซนอลนะฮะชนะถึง 4 เกมครับแพ้เกมเดียวแล้วก็มีเสมอ 1 เกมครับอาร์เซนอลก็เล่นในบ้านเนี่ยชนะ 3 เกมติดต่อกันแล้วนะฮะผลงานช่วงหลังเจอกันมาเป็นนิวคาสเซิลแพ้อาร์เซนอล 0-2 นะครับอาร์เซนอลชนะนิวคาสเซิล 3-0 อาร์เซนอลชนะ 2-0 แล้วเป็นอาร์เซนอลชนะ 4-0 ครับเราไปดูราคาน้ำวันนี้กันหน่อยนะฮะ ราคาคู่นี้นะครับเปิดมาที่สกอร์สูง 2 ลูกครึ่งเข้า3ไหลไป 3 ลูกแล้วนะฮะแล้วก็กดต่ำได้ครับคู่นี้นะ ส่วนแฮนดิแคปเย่าเยือนนะราคาอาร์เซนอลอยู่ที่ลูกควบนะราคาไหลไปทางทีมเยือนนะคู่นี้อยู่เจ้าบ้านดีกว่านะอาจจะมี 1 ลูกนะเดี๋ยวเราเข้าไปดูราคากันอีกทีนะส่วนเย่าเยือนนะครับราคาเจ้าบ้าน 1.36 ไหลขึ้นเป็น 1.45 ครับราคาไหลมาทางทีมเยือนจาก 7.50 นะไหลลงมา 7.00 ครับก็เดี๋ยวเราไปดูราคากันอีกทีนึงครับราคาต่อแพงพอสมควรนะฮะราคาคู่นี้อาร์เซนอล1ลูกมีนะฮะเป็น 0.76 นะฮะผมคิดว่าราคานี้สวยนะเพราะว่านิวคาสเซิลช่วงหลังไม่ชนะใครเลยนะฮะแล้วก็อาร์เซนอลช่วงหลังก็ถือว่าทำได้ดีครับมีแมตช์ล่าสุดเท่านั้นเองที่แพ้ลิเวอร์พูลมาค่อนข้างเยอะนะฮะก็โห เครื่องจักรสังหารได้ดีนี่เองนะครับของลิเวอร์พูลนะโอเควันนี้คิดว่านิวคาสเซิลมาเจออาร์เซนอลนะมาเยือนด้วยคิดว่าไม่น่ารอดนะอยู่อาร์เซนอลในบ้านดีกว่าคิดว่าชนะสูงครับจัดได้เลยอาร์เซนอลนะฮะมาส่วนคู่ที่2ครับยังอยู่ที่พรีเมียร์ลีกครับเป็นคู่ระหว่างไบรตันนะเจอลีดยูไนเต็ดคู่นี้แข่งเที่ยงคืนครึ่งฮะก็ลุ้นคู่แรกเสร็จก็รอดูคู่ที่2ได้เลยนะฮะคู่นี้เคยเจอกันมา24เกมตั้งแต่ปี 2004 มีเสมอ 6 แล้วก็เจ้าบ้านไบรตันชนะ 12 และเป็นลีดชนะ 6 ครับก็เจ้าบ้านดูเหนือกว่านะแต่ดูฟอร์ม6เกมหลังกันหน่อย6เกมหลังลีดก็ไม่ชนะเกมหนึ่งนะเสมอ2แพ้ถึง3เกมครับส่วนไบรตัน6เกมหลังไม่ชนะใครเลยนะเสมอ3แพ้3นะครับช่วงหลังไม่ค่อยดีนะแต่ไบรตันเล่นในบ้านไว้ใจได้เหมือนกันครับฟอร์มดีนะฮะ ไบรตันไม่ชนะ8เกมหลังสุดแล้วนะฮะฟอร์มไม่ดีเลยนะฮะไบรตันเปิดบ้านครับชนะลีด 2-0 นะผลงานที่เจอกันมานะ 1-0 ลีดชนะ 2-0 ไบรตันโอ้โหดูดิไบรตันเล่นในบ้านค่อนข้างแบบไว้ใจได้นะเจอลีดไม่แพ้เลยนะชนะหมดนะแล้วก็ ไม่เสียประตูเลยไหมวันนี้น่าเชียร์ไบรตันเหมือนกันนะถึงฟอร์มไม่ดีครับแต่สถิติมันดูดีเหลือเกิน ราคาน้ำคู่นี้เป็นไงสกอร์สูง2ลูกครึ่งกดต่ำนะครับ แล้วก็ราคา ราคาไหลมาทางทีมเยือนว่ะ เนี่ยปอปอไหลมาครึ่งลูกครึ่งลูกให้ลองนะปอปอเล่นในบ้านได้มั้งมีเสมอมาไม่รู้นะถ้าไม่มีเสมอลองทุกราคาของลีดเลยนะครับ เย่าเยือนเจ้าบ้านดูดีกว่านะโอเคคู่นี้ไบรตันเปิดมามีเสมอนะแต่ 0.52 ผมคิดว่ามันน้อยเกินไปนะไม่น่าเล่นนะปอปอที่ไบรตันก็น่าเล่นเหมือนกันแต่คิดว่ามีโอกาสออกเสมอสูงนะลองได้เต็มใช่ไหมถ้าจะลองแล้วก็ลองลีดครึ่งลูกไปเลยเสมอได้ตังค์ไปเลยนะฮะคู่นี้นะ โอเคจัดลีดยูไนเต็ดเสมอไปเลยนะฮะที่เด็ด2ตัวครับคู่แรกให้อยู่อาร์เซนอล1ลูกคิดว่าชนะได้ครับลูก2อาจจะมานะครับส่วนคู่ที่2ก็อยู่ลีดยูไนเต็ดครับลองไปเลยครึ่งลูกคิดว่าเสมอได้ตังค์เลยครับจัดได้เลยที่ลีดยูไนเต็ดนะครับแนะนำเว็บดีครับสามารถคลิกลิงก์ใต้วิดีโอเข้ามาจัดกันได้ครับบริการดี24ชั่วโมงฝากถอนภาย1นาทีแอดมินน่ารักแก้ปัญหาทุกเรื่องการเงินการันตีปลอดภัยแน่นอนนะครับเชียร์ฟุตบอลให้สนุกติดไปนมไว้หน่อยเรามีฟุตบอลหลายรายการที่น่าสนใจและก็มีหลากหลายราคามากๆฮะท่านสามารถคลิกลิงก์ใต้วิดีโอเข้ามาจัดกันได้เลยครับยังไงวันนี้ฝากช่องเป็นกำลังใจให้ด้วยครับกดไลค์กดแชร์ครับขอให้ทุกท่านเฮงๆรวยสวัสดีครับ